สาวๆคะได้ร่วมเป็น
ลงนาม
ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างลูก
ตื่นเต้น
ค่ะ
แบบว่าเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสินค้าต่างๆ ในซีรีส์ก็ น่าจะทำได้ดี เพราะว่าเป็น period ด้วย แล้วก็สินค้า ต่างๆที่เอามาในซีนก็
เยอะมากๆ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็ใส่ชุดที่เรา fitting ใน
ใช่
อันนี้
เลยเนาะ
อันนี้เป็นชุดในซีนในซีรีส์จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าไม่บอกว่างานอะไร
ก็ อุบไว้ก่อน
ดังแน่นอน
ว้าว
คุณพี่อย่าเผยหมดค่ะ
ปกติเราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะฟรีนจะชอบกินขนมไทยแล้วก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมันนวดตัวหรือประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้บ้างเพราะปวดหลังปวดไหล่บ่อย
จากนักแสดง ชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้เราเป็นเหมือน magnet ในการแบบดึงไปยัง inter fan หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบ เราก็ใหม่มากๆ
ใหม่มากใช่
ทุกซีนอะหนูจะถามว่า อันนี้คือขนมอะไรคะ อร่อยจัง อันนี้คืออะไรคะ ก็จะแบบได้รับคำอธิบายตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะได้เรียนรู้ก็ ดีมากๆ เพราะว่าแม้ว่าจะเป็น inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เบกกี้ซึมซับยังครับเพราะว่าได้ฟรีมันช่วยบอกว่านี่คืออะไรเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับมากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะ เริ่มรู้จัก
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้ ทุกซีน
ทุกซีนที่เกิดขึ้นใช่คือมันก็จะมีบ้างที่ฟรีนเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้อง research กันเยอะมากๆกับราชาศัพท์ แล้วก็สิ่งของที่ต้องเล่นต้องเอามาถวายต้องเพราะว่าศักดิ์ในซีรีส์อะเขาจะเป็นท่านหญิงเลยแต่ว่าหนูจะเป็นคุณหญิงใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะ
ใช่
คืออันนี้นะเขาใช้ ทำอันนี้ทำอันนี้คำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
มันรู้สึกว้าวไหมฮะกับการเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลา
ว้า
ว้าวมาก
มากแล้วคือใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะเวลาเราไปไหน สมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อย ก็จะอยากกินอยากซื้อค่ะ
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ น่าตื่นเต้นยังไงบ้าง
หวังว่าแล้วกันค่ะ หวังว่า ของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้ให้แฟนๆ เพราะว่าอยากให้แฟนๆ ได้เห็นได้รับชมความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้
มีกำหนดมายังครับ ว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
เร็วๆนี้มาก
แต่ว่าถ่าย
โอ้โห
ทำไปครบยังครับ
ๆถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะ20 กว่าคิว
20 คิวค่ะ
20 กว่าคิวแล้ว
เหลืออีกเยอะไหมลูก
ก็เยอะ
ก็เยอะ
แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆนะลูก
เร็วๆนี้
ใช่แต่
มากๆค่ะ
พอตอนที่รู้ slot on ก็เร็วๆนี้มาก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 
นี้อาจจะต้องถ่ายไป on ไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะถ่ายเสร็จก่อน
สองสาวได้เช็ค feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ บางคนก็เออพี่ๆบางคนเขาก็ถามเกิดคำถามว่าโอเค ฉันจะแปลไทยเป็นไทยเราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีนึงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
แต่จริง ๆ ตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี translate น่าจะต้องมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราฝากติดตามเรื่องนี้ละกันเนาะอีก
ได้
ว่าเป็นเรื่องน่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาเกี่ยว
อืมได้ค่ะ ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเราช่วยกัน
เริ่มหนึ่ง
เออเราช่วยกัน
ได้เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เริ่มหนึ่ง
ใช่ ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ ๆ ก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลองดูด้วยนะกันนะคะ ก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็ใช่ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ พวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมาก ๆ ค่ะ ก็กว่าจะได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มาก ๆ ค่ะ ก็รอชมนะคะ ปิ่นภักดิ์ค่ะ เร็ว ๆ นี้ค่ะ
วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหมคะอลังการ
มีใคร
ยิ่งกว่าจึ้งนะ
ตอนตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่พุ่มกับว่าเบกกี้ไม่เข้าใจคำว่าซองผ้าป่าแน่
ค่ะ
แล้วเข้าใจยังครับ
จริงเราไม่เข้าใจจริง
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
น้องไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
คืออะไรนะ
คือเอา
คือเป็นการเอา
มันนี่มันนี่ลูก
เอาเงินเข้าวัดทำบุญในช่วง
ซองผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาเงิน
ที่ ซอง
ใช่
เอาเงินในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช่
แต่อันนี้มันของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่ะตื่นเต้นไหม
ตกใจ
มาใหญ่มาใหญ่
ค่ะ ตกใจ เพราะว่าตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ได้คิดว่าจะแบบ โอ้พอมาเห็นก็โอ้
ใช่
ขนาด <laughs> นั้นเลย
ได้ยินคำถามไปในด้อมไหมครับวาระอะไรครับพี่
ใช่หนูถามบ่อยมาก
เออ
แบบรู้ว่ามีของขวัญมาส่งว่า อันนี้โอกาสอะไรคะ
อืม
อีกอันนี้ของขวัญอะไรคะ
มันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่ว่าเวลาเรามีงานหรืออะไรแฟนๆจะ support มันใหญ่กว่าเดิมทุกครั้งเนี่ย
เราไม่ลุ้นเลยเนาะคือจริงๆวันนี้
เซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
ใช่
แฟนๆคิดถึง
แต่เช้ามา
รู้
เห็นแล้ว
เห็นค่ะ เห็นเขามาเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
เปิดกระทรวง
ใช่พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้า
เหมือนทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กัน
กัน
หรือเปล่า
จริง ๆ ปีนี้เราไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่าแยกแยะแต่ว่าทุกคน
เพราะว่าอยู่ในกอง
ในกองอยู่ในกองถ่ายค่ะ ช่วงต้นปีใช่ค่ะ
ถ้ามีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมครับ
รับไหวไหมจ๊ะก็ต้องรับ
มาเจอกันดีกว่า
อยากให้มาเจอกัน
โอ้อยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยว่ะ
เออ
จริงไม่ได้
เออแสดงว่าเรา
รวมพลนานแล้ว
ใช่ไม่ได้รวมพล
ค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า support ให้ของขวัญหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ต้องเปย์
ห่วงไหม
จริงๆไม่เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมาคุยกันแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะที่เราจะได้เจ่อเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่าย
ใช
หรือวันนี้เป็นการเปย์เป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกหนู
อืม
ก็ได้ไหม
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แม้ว่าอะไรคือ น่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่
จ้ะไปที่ประเด็นนิดนึงลูกนะละกันนะลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องพี่หมายเรื่องพี่ไม้เออ
อ่าค่ะ
ใครโดนโยงไปนะ
<laughs>
มีอะไรจะพูด
บิวกินว่ะ
มันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูก
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
ค่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไป
อืม
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืมอืม อืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact จริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะมาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงมันกลัวเป็นห่วงหนูเหมือนกันว่าอยู่ดีไปทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
yeah คือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน friend group เดียวกันก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
กับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับ
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งไปเล่นไอสเกตด้วยกันเลยค่ะใช
อ่า
่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
maybe
ใช่แต่เป็นแบบ พี่ชายค่ะ
ค่ะมันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็นฟรีเบกกี้หรือว่าความจิ้นกันอะไรไหม
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ
แต่แฟนคลับเขาก็จะรู้เนอะว่าอะไรมันคืออะไรเนอะ
กลัวกังวลไหมรู้ว่าอาจจะมีการแบบ โยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดน ตำหนิโดนดราม่าโดนอะไรอย่างเงี้ยลูก
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
รู้
จริงๆจริงๆหนูว่ามันเจออะไรแบบเนี้ยตลอด
เราหมายถึงไอ้คน ใช่ใช่ใช่
ใช
เวลาอยู่แล้วแต่
่
เออ
ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคืออะไร
จ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารัก
อืม
สำหรับพวกเรา
จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืมเรา
แล้วหนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีปีกว่าแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมและ sensitive กับ fake news ขนาดไหนครับสองสาว
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
เนาะ ไม่ซีเรียส
แต่ว่าทุกคนคือเพื่อนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้
อีกสักนิดนึงหน่อยครับ
ใช่
ฝากหนังฝากหนังหน่อย
อ๋อฝากตอนปีนี้ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะกับ
ฝาก
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสด้วยนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็หนังก็
จ้า
on air ปีนี้แน่นอนค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะคะทั้งปิ่นภักดิ์ทั้งยูเรนัสตั้งใจมากๆ พวกเราก็คือเข้าออกกองทุกๆวันอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ